เฮ้ย ขับรถเงียบๆ ฟังเพลงดีกว่า ดีนะที่เอาบลูทูธมา ฟังเพลงบนรถได้ ใครอะ
บลูทูธจะฟังเพลงอะไรอ่ะ
บัวลอย
ได้ รอแป๊บ หวัดดีพี่น้องครับ
เปลี่ยนเป็นเสกดีกว่า
โอ้ย เอารถอะไรมาครับเนี่ย มอเตอร์ไซค์รับจ้างหรือเปล่า ผมดูหน้าคุณนี่เหมือน14อีกครั้ง <laughs> เพื่อนๆครับ ขอเสียงหน่อยเร็ว เชิงเทียนนี่ก็สวยดีเหมือนกัน
หรือจะฟังไหมไทยดี
โอ้ย จอกนี้ขอคารวะท่านจอมยุทธ เสียงอยู่ไส เสียงอยู่ไส
ฟังเคป๊อปดีกว่า วัยรุ่นเขากำลังฮิตกัน
โอ้ย
เปลี่ยนเป็นสายัณห์ดีกว่า
ไก่จ๋า สามไม้ 5 บาทเอาไหม ไม่ว่าจะเป็นบ้านนอกในกรุง ลูกทุ่งแดนไกล งานวิทย์งานวัด งานจัดงานหา เราก็พร้อมไปมอบความสุขให้ท่านเสมอ
ฟังรวมฮิตติดชาร์ตดีกว่า เอ้า เมียโทรมา รับสายแป๊บ ฮัลโหลจ้า ว่าไงจ้าเมียจ๋า
อยู่ไหน
ขับรถส่งผู้โดยสารอยู่จ้า
อย่าให้รู้นะว่าไปรับกิ๊กอะ
กิ๊กเกิ๊กที่ไหนล่ะ มีแต่ผู้โดยสารนี่แหละ
ครั้งที่แล้วก็บอกรับผู้โดยสารเป็นไงล่ะ ตามไปนู่นร้านอาหารเป็นไง ไปเจอเป็นไง อยู่ด้วยกันนั่งดูดีจูจีเป็นไง มาเผามั่งเรื่องเจ้าชู้เนี่ย มันเลิกได้ก็เลิก สมพงษ์ สมศรี อุดร น้องมิ้น น้องไม้ น้องจ๋าย น้องอ้อม น้องเปิ้ล อีกล่าสุดก็มีแอนอีก แอนนี่เพิ่งจับได้ล่าสุดเนี่ย จับได้แล้ว จับได้อีก
เอ้า โทรศัพท์แบตหมด
พี่ใช้บลูทูธรุ่นอะไรคะ เชื่อมต่อดีไม่มีสะดุดเลย
เพราะพี่ใช้ b i s t e c h Bluetooth สามารถเชื่อมต่อบลูทูธบนรถยนต์ได้ และยังชาร์จแบตมือถือได้อีกด้วย รับประกัน 2 ปี เสียไม่ซ่อม เปลี่ยนใหม่ทันที แบรนด์อันดับหนึ่งที่คนไทยไว้วางใจ ต้อง b i s t e c h Bluetooth เอ้า เมียพี่โทรมาอีกแล้ว เดี๋ยวพี่รับสายแป๊บ ฮัลโหล
ตัดสายทิ้งเลยเหรอ
ไม่ใช่ เมื่อกี้แบตมันหมด
กลับบ้านให้ไวเลย กลับเดี๋ยวนี้
รู้แล้วนะ โอ้โห
รีบกลับเลย
ทำงานอยู่เนี่ย